หลายชั่วโมงกว่าเจ้าหน้าที่จะควบคุมเพลิงได้สงบ จากนั้นทีมกู้ภัยก็เร่งเข้าไปค้นหาผู้รอดชีวิต และค้นหาร่างผู้เสียชีวิต ออกจากซากกองปรักหักพังตลอดทั้งคืนจนเช้าอีกวัน
โรงงานมันใหญ่ โรงงานพอเข้าไปถึงแล้วโรงงานมันใหญ่เราเราสำคัญที่สุดก็คือเราจะช่วยเหลือผู้บาดเจ็บก่อน ผู้บาดเจ็บใครที่รอดชีวิตมาเราสามารถนั่นก่อน แต่ในกรณีผู้เสียชีวิตเนี่ยถามว่ามันมีไหมมีแน่นอนวุ่นวายมาก วุ่นวายมากทั้งรถดับเพลิงทั้งคนรถทั้งคนทั้งรถที่พยายามที่อยากวิ่งเข้ากูเข้าไปในที่เกิดเหตุเพื่อที่จะเอาคนเจ็บออกมาและเพื่อจะลำเลียงส่งโรงพยาบาลนครปฐมสัมพรานโรงพยาบาลใกล้เคียงแถวนั้นละแวกนั้นนะสำลักควันมั่งบางคนก็สำลักควันส่วนมากจะเป็นที่หนักที่สุดก็คือสำลักควันแล้วก็มีเพลิงไหม้อะไรตามตามเนื้อตามตัวมีลอกมีอะไรอย่างเงี้ยพอแปดโมงปุ๊บเราเข้าทันทีเลยพอเราเข้าปุ๊บเราเข้าเราเข้าไปเจอไปเจอเราก็ไปค้นหาเราไปเจอตรงนั้น พอไปเอารถเครนยก เสาที่มันล้มทับอยู่ขวางประตูขวางประตูอยู่ตรงนั้นนะโอ้โหกองกัน กองดึงกันออกมาเนี่ยดึงออกมาร้อยกว่าศพร้อยกว่าศพ เพราะเราได้ได้รถเครนมายกเสาออก นั่นน่ะเพราะว่า คนน่ะมันวิ่งหนีมันมันวิ่งไม่ได้วิ่งออกมาด้านหน้านะมันวิ่งออกมาด้านหลังพอวิ่งออกด้านหลังมันเป็นเหมือนเหมือนประตูหนีไฟประตูหนีไฟแต่ประตูมันเล็กไม่ใช่ประตูใหญ่เลยประตูมันค่อนข้างจะแค่ เมตรเอ่อสองเมตรได้นะเป็นเป็นประตูแล้วก็ล็อกล็อกประตูอย่างมันไม่สามารถที่จะวิ่งออกมาได้เพราะว่าสิ่งกีดขวางต่างๆก็คือมันล้มมันทับมันอ่ามันโดนไฟโดนอะไรต่างๆเหล็กเหล็กต่างๆหลังคงหลังคาล้มลงมาทับอยู่ใช่ ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นลงไปก็เช้ามาก็ลุยกันเลยพอเจอนี้หลุมนี้แล้วปุ๊บเราก็ลุยกันเลยแล้วช่วยนำลำเลียง ผู้เสียชีวิตออกจากที่เกิดเหตุมา